ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดิฉัน นางสาวกนกพร สุวภา ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสำนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ประวัติส่วนตัว นางสาวกนกพร สุวภา เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา จังหวัดระนอง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนศรีอรุโณทัย ปีที่สำเร็จการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระดับการศึกษา มัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร จังหวัดระนอง ปีที่สำเร็จการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับการศึกษาปริญญาตรี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา ปีที่สำเร็จการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วุฒิทางการศึกษา การศึกษาบัณฑิต กศบ วิชาเอกการศึกษาประถมวัย ประวัติการรับราชการ เริ่มทำงานเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสำนัก เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสามหกศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานด้านงบประมาณการเงินและพัสดุทำหน้าที่ งานระบบฐานข้อมูลทรัพย์สิน ลงทะเบียนครุภัณฑ์ งานบริหารบุคลากร รับผิดชอบงานวินัยและนิติกร งานบริหารทั่วไป รับผิดชอบงานทัศนศึกษาระดับอนุบาล ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบเวรประจำวันจันทร์ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับ ภาระการสอน ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ห้อง นักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน รายละเอียดเกี่ยวกับการสอน หลักการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จะไม่จัดเป็นรายวิชา แต่จัดในรูปแบบของกิจกรรมบูรณาการผ่านการเล่น ซึ่งเป็นการเล่นอย่างมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ ได้พัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งกิจกรรมหลักสำหรับเด็กปฐมวัย ประกอบด้วย หก กิจกรรมหลัก ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเล่นตามมุมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอย่างอิสระตามมุมเล่น โดยให้เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรี ตามความสนใจและความต้องการของเด็ก สอง กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ช่วยให้เด็กเรียนรู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้
ทางนี้ทางนี้
จิบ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  กระพือปีกซ้ายกระพือปีกขวากระพือปีกไปมา ลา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  จิบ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 
ใส่แล้วด้วย
จิบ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  กระโดดไปทางซ้าย กระโดดไปทางขวา กระโดดไปข้างหน้า กระโดดไปข้างหลัง ลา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 จิบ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 
สาม กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎเกณฑ์ กติกาง่ายๆ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอด
อันนี้มันจะมีภาพแบบนี้ให้อยู่แล้วใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าเกมภาพตัดต่อ วิธีการเล่นนะเราจะเอาออกมาก่อน มันจะไม่มีก่อน
ที่ก็เอาต่อ
มันจะมีแผ่นรองแบบนี้หนึ่งแผ่น
ที่ก็เอาต่อเอาต่อ
มันจะมีแผ่นรองแบบนี้หนึ่งแผ่นเนาะ แล้วเราก็จะเนี่ยเอาชิ้นส่วนเนี่ยไปต่อนี่เด็กเห็นไหมว่าคุณครูขีดเส้นไว้ด้วยเห็นไหม
เอาต่อ
แล้วก็เอาชิ้นส่วนเนี่ยไปต่อไปวางที่เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้ไหมนะ มันอยู่ตรงกลางไหมนะ มันอยู่ตรงนี้ไหมนะ อยู่ตรงไหนนะ อ้าวเข้าล็อกไหม จนเมื่อนำชิ้นส่วนมา ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงในแผ่นนี้มันก็จะได้เป็นภาพหนึ่งภาพแล้วมาดูว่ามัน
ผลไม้
คือภาพอะไรนะ เดี๋ยวลองเล่นกันนะคะ อันนี้เนาะ
เจ็ดผู้เล่นให้คน แล้วก็เจ็ดอันเจ็ดอัน หนึ่ง นี่ไง สาาม สี่ ยา เจ็บเร็วมากเร็ว
สี่ กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปศึกษาต่างๆ ที่มุ่งพัฒนากระบวนการคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมกระตุ้นให้เด็กแต่ละคนได้แสดงออกตามความรู้สึกและความสามารถของตนเอง
มีสีแดงและสีฟ้าอย่างนี้
เล็ก
เราจะทำศิลปะจากการปั๊มโดยคุณครูจะมีอันนี้ให้
ใบไม้
มีอะไรคะตอนนี้
มีแต่กิ่งมัน
มีแต่ต้นไม้มีแต่กิ่งมันขาดอะไรไป
ใบไม้
มันขาดใบไม้ไป เราจะสร้างใบไม้ให้มันโดย
นิ้วโป้ง
นิ้วมือของเรานี่เอง นิ้วมือของเรานี่เองจะทำยังไงคะ
เอานิ้วโป้งไปแปะ
ใช้นิ้วไหนก็ได้ สิ่งที่ต้องทำคือ เอานิ้วเนี่ย มันมีสองสีใช่ไหมลูก มันมีสองสีใช่ไหม เราจะไม่ใช้มือผสมกันสองสี ใช้สีนี้แล้วมาสีนี้ สีนี้แล้วมาสีนี้ แบบนี้ไม่เอา ใช้สีไหนให้ติดไปก่อนสีหนึ่ง เช่น ถ้าจะใช้สีน้ำเงิน
ก็แปะสีน้ำเงิน จะได้มันไม่ติดอ่ะ อ้าวได้
เป็นไง มาหรือยัง
มาแล้ว
มาแล้ว มือนี้ใช้สีน้ำเงินไปแล้วใช่ไหม ถ้าเอามือนี้ไปจิ้มอย่างนี้ มันกลายเป็นสีอะไร
สีม่วง
ใช่ เพราะมันผสมกัน เราก็ต้องใช้อีกนิ้วหนึ่งค่ะ อีกนิ้วหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมาจุ่มอะไร สีแดง
จุ่ม น่ารักดีอ่ะ
เป็นยังไง เป็นยังไง สวยไหมเริ่มสวยหรือยัง
สวย สวยกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ดูสิคะไม่มีรอยอะไรสักบาทเย้สีแดงต่อไปดูนั่นกันที่นั่นไม่เป็นไรสีแดงต่อไปอยู่ไม่เป็นไรไม่ไม่อุ้ยนั่นเลยแบบนี้เป็นดูพวกเราไม่เป็นไรดูที่ไม่สวยเลย
ห้า กิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้ฟัง พูด สังเกต คิด และปฏิบัติ ทำให้เกิดความคิดรวบยอด และเพิ่มพูนทักษะต่างๆ ด้วยวิธีที่หลากหลาย
หนึ่ง สอง สาม วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาร์สีม่วง อ่ะ ผลไม้ชนิดแรก แตงโมไหน ใครรู้แตงโมภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
Watermelon.
เยี่ยมจ
Melon.
ริงๆ เยี่ยมจริงๆ
Watermelon.
เยี่ยมจริงๆ watermelon แปลว่า
แตงโม
แตงโม watermelon watermelon
Melon.
อ่ะแตงโมเด็กๆเคยกินแตงโมไหมลูก แตงโมเนี่ยข้างนอกมันสีเขียวอย่างเงี้ยกินได้ไหม
ไม่ได้
แล้วเราต้องกินตรงไหนของมัน
ไม่ได้
แล้วเราไปกินข้างในมันได้ยังไง อ่า เราต้องปอกเปลือกใช่ไหมต้องจุบจุบอย่างนี้เลย โอ้น่ะใบเตยทำให้ดูแล้วเอาข้างในเป็นสีอะไร อ่าพร้อมดูข้างในยังคุณจะปอกเปลือกแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้
แต่ โอ้นี่ไงข้างในเป็น สีแดงแตงโมแล้วมันมีอะไรอีกอะนอกจากสีแดงแตงโมเม็ดสีอะไรลูกกินได้ไหมเนี่ยเม็ดแตงโมอะ อ่า แล้วแตงโมมีรสชาติอย่างไรคะ หวานอร่อยอ่ะโอเคต่อมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมอะไรแล้วนะภาษาอังกฤษ เยี่ยมมาก watermelon อ่ะต่อมาค่ะต่อมาอ่ะชนิดนี้มีคนมาบ่นว่าอยากกินอย่างคุณครูด้วยแหละหลายคนเลย พร้อมยังพร้อมจะดูยังหนึ่งสองสาม ทุเรียน อ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะคะทุเรียนภาษาอังกฤษใครรู้บ้างว่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่านว่าภาษาอังกฤษคือ durian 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 อ่า ออกเสียงคล้ายๆกับภาษาไทยนั่นแหละว่าทุเรียนแต่ว่าภาษาอังกฤษมันออกเสียงว่าอะไรนะ ทุเรียนอ่ะอ่ะทุเรียนเด็กๆดูสิตรงนี้กินได้ไหมอ่ะ เปลือกมันเป็นสีอะไรเนี่ยตอนเนี้ย สีเขียวแล้วมันมีอะไรด้วยที่เปลือกลองสังเกตดูสิ น้ำไม่จับอย่างนี้ได้ไหม ทำไมอ่ะทำไมจับไม่ได้ อ่ะแล้วเราจะกินเราจะทำยังไงถึงจะกินได้ อ๋อ โอ้นุนนุนนุนเอาไปเตยทำท่าให้ดูด้วยโอเคพร้อมหรือยังที่คุณจะปอกทุเรียนให้ดู พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะข้างในเป็นสีอะไรนะ อ๋อมาดูซิว่าเป็นสีเหลืองจริงหรือเปล่าหนึ่งสองสาม โอ้โหทุเรียนเป็นสีเหลืองอ่ะมีเท่าไหร่ หนึ่งสองสามนี่กินได้เลยป่ะลูก
หก กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้ออกนอกห้องเรียนไปสู่สนามเด็กเล่น ทั้งบริเวณกลางแจ้งและในร่ม เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดเอาความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก
So take me back, back to the beginning, when I was young, Running through the fields with you. So take me back, back to the beginning. When I was young, running through the fields with you. So take me back, back to the beginning. When I was young, running through the fields with you. Oh, make us like children, make us like children. Yeah. Taking us back,
สื่อที่ใช้ในการเรียนการสอน มีทั้งสื่อของจริง สื่อบัตรคำ สื่อเทคโนโลยี และสื่อที่ผลิตขึ้นเอง ซึ่งการเลือกใช้สื่อ คือ เลือกสื่อที่เหมาะสมกับกิจกรรมและตรงวัตถุประสงค์ที่จะสอน การประเมินการสอน ประเมินตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับเด็ก การประเมินเด็กปฐมวัยเน้นการสังเกตและการจดบันทึกพฤติกรรมหลังจากกิจกรรมสำเร็จ โดยมีการบันทึกพฤติกรรมไว้เป็นรายบุคคล การเข้าร่วมกิจกรรมตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย เช่น กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมวันสุนทรภู่ การพัฒนาตนเองเพื่องานสอน โดยการเข้าอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานสอนให้ดียิ่งขึ้น อาทิเช่น เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในประถมวัย ประชุมเพื่อพัฒนาวิชาชีพตามเกณฑ์และวิธีการประเมินวิทยฐานะแนวใหม่ อบรมครูผู้ช่วยสู่การเป็นครูมืออาชีพ อบรมการจัดทำสื่อการสอนสร้างพัฒนาการเรียนรู้สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนและเด็กประถมวัย ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ร่างกายแข็งแรง เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กดี ด้านอารมณ์ อารมณ์ร่าเริงแจ่มใส แสดงอารมณ์ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ด้านสังคม สังคมเด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ดีขึ้น มีคุณธรรมจริยธรรม อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ และด้านสติปัญญา เด็กสามารถคิด เรียนรู้ หาเหตุผล แก้ไขปัญหา และสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย ผลที่เกิดขึ้นกับครู หนึ่ง พัฒนาตนเองในการเป็นครูมืออาชีพ สอง พัฒนาด้านการสอนให้มีเทคนิคการสอนที่มากขึ้น และ สาม ช่วยเหลือแนะนำเพื่อนครูได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง มีการเยี่ยมบ้านเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน ผู้ปกครองกับครู เพื่อให้เห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของนักเรียนและผู้ปกครอง ได้พบปะผู้ปกครองรับทราบข้อคิดเห็น และมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองทางกลุ่มไลน์ประจำห้อง เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆ และลงภาพกิจกรรมของนักเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน คือ การเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วม อำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในโรงเรียน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มสำหรับครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ